ดูดวงชาวราศีพฤษภ นะครับอดีตชาติเป็นนักรบ ดวงนี้ดุจริงนะผมเป็นคนใจถึงกล้าได้กล้าเสียดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเอเมอรัล นักรบกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า โชคชะตามีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาก็เข้ามาสิครับดวงนี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกร ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินขอทำนายว่าดวงนี้ไม่ธรรมดา ในโชคชะตาเป็นคนรัก พวกพ้องมีอำนาจบุญบารมีวาสนานะผมบริวารคอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาแต่ปัญหาต่างๆโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาน้อย เพราะฉะนั้นท่านต้องเปิดดวงชะตากราบไหว้เก้าวัดเก้าวาส่งมอบเรื่องราวต่างๆโชคชะตามีการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย การส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเหรียญใหญ่เบอเริ่มตกตำแหน่งตัวท่านแบบนี้ก็เรียกว่าเศรษฐีเงินล้าน นะผมโชคชะตาคนอายุน้อยกว่าจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาพยายามยืนหยัดด้วยตัวท่านเองไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใครรวยก็รวยคนเดียว นะผมประสบความสำเร็จแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีคนเดียว ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ถึงแม้ท่านจะเบื่อหน่ายทุกสิ่งทุกอย่างข้าพเจ้าไม่ขอยุ่งเกี่ยวใดๆทั้งสิ้นกับใครบางคน นะผมปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอีฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตานะผมก็เข้ามาสิครับดวงนี้พร้อมที่จะไฟ นะผมดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง Temperance มันจะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำนะผมเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย พยายามทำชีวิตให้มีความสุขนะผมอย่าไปสนใจสัตว์ตัวหมู่มารจะคิดยังไงเขาจะพูดยังไงไม่ต้องสนใจ นะผมเพราะว่าดวงชะตาสู้มาทุกภพทุกชาติและชาตินี้จะไม่สู้หรอครับ นะผมถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ทิปนะผมให้ค่าครูทางช่องได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ